สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะมาทำสังขยามันม่วงเนื้อเนียนกริบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะนำมันม่วงไปนึ่ง 15 นาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกค่ะ อัตราส่วนจะอยู่ใต้คลิปนะคะ จะใช้อะไรก็ได้นะคะ มาบีบีให้มันม่วงเนี่ยเขาพอแตกตัวนะคะ แล้วเรานำไปบดด้วยเครื่องปั่นต่อค่ะ เราจะใช้วิธีการตุ๋นหรือกวนด้วยไอน้ำแบบนี้นะคะเนื้อเขาจะเนียนและไม่ไหม้ด้านล่างด้วยนะคะ หากใครจะใส่น้ำตาลธรรมดานะคะ ให้เพิ่มเป็น2เท่าค่ะ พอคนได้ที่ประมาณนี้นะคะ ปิดไฟแล้วก็ใส่เนยจืดลงไปคนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คือตอนที่ทำนะคะจะเป็นตอนกลางคืนค่ะ พอสีที่ได้ออกมานะคะ เขาค่อนข้างจะเพี้ยนไปนิดนึงค่ะ มาดูตอนกลางวันกันบ้างนะคะ อันนี้คือสีจริงของเขาเลยนะคะ สีจะม่วงนวลๆสวยมากๆเลยนะคะตบท้ายด้วยนมข้นจืดราดด้านบนไปนิดนึงค่ะ รสชาติหวานมันนุ่มลิ้นเนียนกริบกันเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ